โอย เสียงกับโปยโปยโปยเอ้ย อ๋อลืมไปมันอาจจะเปล่า
นี่ ไปอาบน้ำมึงหัวเข่าพุ่นน่ะ
เกิดมากองทัพอันนั้นเลย
เถื่อ
แล้วก็ประตูด้านหลังเกิด
อาบเองนั่นล่ะมัน
ประตูด้านหลังเปิดดิ
บอกไม่บอก
แบบนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่ามันคือแบบเหี้ย อันนี้ผมยังก็หลุดเพื่อนชื่อช่องกิตติมาครับ สามารถค้นหาดูได้เลยแต่เขาทำแค่คลิปเดียวเองใช่แต่คลิปแม่งโคตรเหี้ยเลย
ไม่ค่อยจะคิดถึงสักที
ทูหน่อยเขาทูหน่อยว่ามันมีอะไร แน่ใจว่าจะก็บรรลุจะได้ข้อความ
มีตังค์โอ้เพื่อนตอนนี้เราในนี้เรามีตังค์อยู่40 ล้าน
ใช่โอ๊ย
อะไรอ่ะ
เร็ว ซื้อไหน ประตูด้านหลังเปิดแล้ว
เอาดีกว่ามั้งน่าจะได้
ใส่
อยู่หรอก
โอเคมาเลยไก่ต้ม
เรามีดาบอยู่เราไม่ต้องกลัว
ไก่ต้ม
พี่มูเจอนี่เราเจอกันแล้วยัง
เฮ้ยมันบอกภาษาอีสานโหลด
เอ้ยนี่เราเจอกันแล้วนะ
ภาษาต่างเฮาคือจังเฮาเว้าโหลด
เออ เออพี่
ยัง
เจอนั่นแหละเจอที่ตามมาตามมา
ได้
ตามมาตามมา
ได้
โอ้มาเลยมาเลยมาเลย
ข้ามา
มาเลยมาเลยมาเลย
เผลอออกเฉย ฆ่ามัน อีนาโป
ไม่นะเลย ไม่ซื้อน้ำมันเยอะอย่างเยอะเลย
ฆ่ามัน
ไปใหม่แล้ว
อีนาโป อ้ากูตัวหาควงบ่
กูด่า เฮ้ย
ฆ่ามัน
หลงแล้วหลงแล้วหลงแล้ว
มันอยู่ไหนสิวะ โอ้ยมันอยู่นั่น
หลงแล้วตอนนี้หลงแล้วเริ่มหลงแล้ว
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะพี่น้องบอกมาใครโมบอกมานี่จะทำปิ่งกัดไก่
แมวไล่แล้ว
เดี๋ยว
มื้ออื่นวันพฤหัสดอก
เหนือวันพุธ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้พี่มีเรื่องไง
วันพุธวันพุธกะ
อย่ามา
ข้อนี้ฮะ
อย่ามาดูบอกพี่มา
มันเดิมมาละมี
อู้ดีทัน
หืม
ดีทันนะ
มีทัน
อู้ดูน้ำมันบ้านผมดี อย่างเยอะเลย
เฮ็ดแรง
ผมว่าอะไรเลย
<laughs>
เราซื้อค้อนมา
คนเก็บตังค์อัตโนมัติ
ซื้อค้อน มีตังอย่างเยอะเลย
ไปมาดิเอ้ยหัดก่อนอื่นต้อง
ใครมาติดเครื่องที่
no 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 อุ้ยทางออกทางออก
เกือบไม่เลยนะนายนะเพื่อน
ลดจำนวนเน็ต
ไม่เกือบไม่เลยนะนาย
อีลดจำนวนลดจำนวนลดจำนวน
พอแล้วมั้ง
เป็นคนเก็บค่าเช่าอัตโนมัติเป็น
เหรอ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวยิงบอกชื่อดี
ฉันต้องการค่าเช่าอ่ะกองทัพมาถึงแล้ว
อยู่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมันไม่กล้าออกไปสู้อ่ะเดี๋ยวของหาย
เอ้ยพี่นะปู เอ้ย นี่ไง
เดี๋ยว นั่นเพื่อนนั้น
นี่ไง นี่ไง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  เดี๋ยวขอตัดภาพที่สู้ไอ้บินกัสสิก่อน
เดี๋ยวเนี่ย
เอ้าเอ้าผมไม่แตะ เก็บใหม่ เฮ้ยมันจะตายแล้ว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  มันจะตายแล้ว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 โอ
เดี๋ยวใช่ไหม
้
เราแบบเราเดี๋ยว
ก็ขอแค่นี้แล้วกันเพราะว่า
โอ้ยยำ
ทำไมถึงทำคลิปช้าหรอเพราะว่าขี้เกียจทำอ่ะ
ยุงออกแล้ว
เพราะเขาขี้เกียจทำ
ผู้ชายทำสาวน้อย
แล้วใครมันปุ้นตอนแถวนั้นอ่ะ